สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตสถานะทองคำในรอบบ่ายนี้อย่าลืมในส่วนของตัวบริการ Signal นะครับทองคำสกุลเงินใครไม่อยากเฝ้ากราฟสามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับและในส่วนของตัวรีวิวนักลงทุนสามารถเข้าไปดูที่เพจ Facebook ห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปาได้เลย Fusion Markets เป็นผู้สนับสนุนการรายงานข่าวสารในครั้งนี้เข้าตลาดทุกออเดอร์มั่นใจทุกการเทรดไปกับ Fusion Markets ครับผม สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับสำหรับสถานการณ์ในช่วงบ่ายวันนี้โดยรวมแล้วตลาดเนี่ยยังตกอยู่ในสถานะแบบ risk on นะครับโดยมีในส่วนของตัวออสเตรเลียนิวซีแลนด์ปรับตัวแข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตารางเพราะว่าขานรับข่าวดีที่ว่าโจไบเดนนะครับจะขยายในส่วนของตัวมาตรการกระตุ้นทางเศรษฐกิจตอนแรกเนี่ยตลาดกำลัง price in ว่าน่าจะตกอยู่ที่ประมาณล้านล้านเหรียญ US ดอลลาร์สหรัฐนะครับถ้าตีเป็นตัวเลขจริงๆน่าจะประมาณสัก 1.3 หรือไม่ก็ 1.7 แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยโจไบเดนมีการเสนอมาใหม่ครับบอกว่ามาตรการกระตุ้นของเราเนี่ยโดยรวมน่าจะมีวงเงินรวมๆกว่า2ล้านล้าน US ดอลลาร์สหรัฐเลยครับ เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับส่งผลให้ในส่วนของตัวสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับอย่างในส่วนของตัวตลาดฟิวเจอร์สหรัฐก็บวกทั้งกระดานเหมือนกันครับขณะที่ตลาดยุโรปนั่งจุดครับในช่วงเวลา 15 นาฬิกานี้นะครับจะเปิดตัวเข้าสู่แดนบวกกันเกือบจะทั้งกระดานเลยครับก็แน่นอนว่าขานรับเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในสหรัฐอเมริกานะครับก็ช่วยยกระดับ sentiment หรือว่าสภาวะอารมณ์ของนักลงทุนเนี่ยให้ขานรับกับในส่วนของตัว risk on ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ถ้าว่าในส่วนของตัวราคาทองคำเนี่ยแล้วก็บรรดาสกุลหลากหลายตัวเหมือนกันนะครับที่โดนเทขายยกตัวอย่างเช่นยูโรรวมไปถึงสกุลเงินปอนด์ด้วยเหมือนกันเมื่อเทียบกับตัว US ดอลลาร์หลายท่านเลยเกิดความสงสัยครับว่าเอ๊ะคุณครับสรุปแล้วเรื่องข่าวมาตรการกระตุ้นเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อตัวของทองคำให้มันดีขึ้นเหรอครับทำไมทองคำถึงโดนเทขายต้องแจ้งนักลงทุนแบบนี้ก่อนครับในระหว่างที่ตัวของตลาดเนี่ยขานรับเกี่ยวกับการที่จะเพิ่มวงเงินของคุณโจไบเดนนะครับตัวของยิวสหรัฐเนี่ยก็มีการปรับตัวสูงขึ้นเลยนะครับอย่าง10ปีกับ30ปีปัจจุบันตัวยิวสหรัฐนะครับหรือว่าผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาล10ปีเนี่ยบวกอยู่ที่ประมาณ 2.54% 30 ปีบวก 1.60% เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับทำให้กระแสเงินทุนเนี่ยไหลกลับเข้าสู่ตลาดตราสารหนี้ของสหรัฐอเมริกาอีกครั้งหนึ่งช่วยยกระดับให้กับในส่วนของสกุลเงิน US ดอลลาร์ด้วยครับและแน่นอนเลยครับว่าตัวของยูโรเนี่ยทำหน้าที่เป็น anti-dollar นะครับเวลาที่ดอลลาร์มีการปรับตัวแข็งค่าเนี่ยมันก็จะส่งผลลบต่อตัวของยูโรไปด้วยนะครับรวมถึงในส่วนของตัวทองคำด้วยเหมือนกันและนี่ก็คือในส่วนของตัวข่าวสารนะครับในช่วงเที่ยงวันนี้ครับทุกท่านสวัสดีครับ